คุณเคยไหม พูดบางคำออกไป แล้วต้องกลับมาเสียใจในภายหลัง คำพูดเพียงไม่กี่วินาที อาจทำร้ายใจคนไปตลอดชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า วาจาที่ไม่สำรวมนำทุกข์มาสู่ตน แต่ในทางกลับกันคำพูดที่มีสติ คือการทำบุญอย่างหนึ่ง โดยไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องใช้แรง แค่ใช้ใจที่รู้ตัว วันนี้เราจะมาฟังธรรมะเรื่องคำพูดที่มีสติ คือการทำบุญอย่างหนึ่ง ความหมายของวาจาในพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาสอนเรื่อง กาย วาจา ใจ วาจา คือสะพานเชื่อมใจคน และเป็นประตูแห่งกรรม คำพูดหนึ่งคำอาจให้กำลังใจ หรืออาจสร้างบาดแผลลึกในใจ พระพุทธเจ้าตรัสถึงวจีสุจริตสี่ประการ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ นี่ไม่ใช่เพียงศีล แต่คือการทำบุญด้วยปาก คำพูดที่ขาดสติทำร้ายใครมากที่สุด หลายคนคิดว่าคำพูดทำร้ายคนอื่น แต่แท้จริงแล้วคำพูดที่ขาดสติทำร้ายใจของผู้พูดก่อนเสมอ พูดด้วยโทสะ ใจร้อนรุ่ม พูดด้วยอิจฉา ใจขุ่นมัว พูดด้วยอัตตา ใจหนักและแข็งกระด้าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนที่พูดโดยไม่รู้ตัวกำลังเผาตนเองก่อน คำพูดที่มีสติ คือบุญที่เห็นผลทันที คำพูดที่มีสติไม่ใช่คำพูดเพราะเสมอไป แต่คือคำพูดที่ออกจากใจที่รู้เท่าทันตนเอง บางครั้งการเงียบคือคำพูดที่มีเมตตาที่สุด เมื่อเราพูดด้วยสติ ใจจะเบา ความสัมพันธ์จะไม่แตกหัก กรรมดีจะค่อยๆสะสม นี่แหละ บุญที่ไม่ต้องรอชาติหน้า วิธีฝึกวาจาให้มีสติ ก่อนพูด ลองถามตัวเอง3ข้อ คำนี้จริงหรือไม่ คำนี้มีประโยชน์หรือไม่ คำนี้พูดด้วยเมตตาหรือไม่ ถ้าไม่ครบทั้ง3ข้อ การไม่พูดคือปัญญา พระพุทธเจ้าสอนว่าคำพูดที่ควรพูด คือคำพูดที่ถูกการ ผลของคำพูดที่มีสติ คนที่พูดด้วยสติจะมีคนอยากอยู่ใกล้ มีคนอยากฟัง และมีใจที่สงบ ชีวิตอาจไม่ได้ราบรื่น แต่ใจจะไม่วุ่นวาย เพราะรู้ว่าทุกคำพูดคือเมล็ดพันธุ์แห่งกรรม หากวันนี้คุณยังไม่มีเงินทำบุญ ไม่มีเวลาเข้าวัด ไม่มีแรงช่วยใคร แค่เริ่มจากสิ่งเดียว พูดด้วยสติ เพราะคำพูดที่มีสติคือการทำบุญอย่างหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ ขอให้ทุกคำพูดของคุณนำพาความสงบมาสู่ตนเองและผู้อื่น สาธุ